โอ้ย
จัดเต็มจริงๆครับเชฟกระทะเหล็กก็ค่อยออกของฮะ
เอาแหละเอาแหละ
เอาเรามาดูกัน
ผมไม่เคยกินนะผมพูดเลยว่าจานนี้ผมต้องลองให้ได้ผมไม่เคยกินตับนกกระจอกเทศ
วันนี้นะครับผมเป็นการแข่งขันที่สนุกสนานมากนะครับผมในสไตล์อาหารของเอเชียนะครับเชฟกระทะเหล็กของเราเป็น Chinese Modern Cuisine นะครับผมส่วนของทางเชฟผู้ท้าชิงของเราเป็น Modern Asian Cuisine
modern ทั้งคู่
ใช่
น่าสนใจนะคะสำหรับผู้ท้าชิงนะคะวันนี้
จานนี้เด็ดจานนี้เด็ดขอดูหน่อยเป็นยังไง
หรือว่าทำเป็นเหมือนเนื้อฝอยอะไรอย่างเงี้ยมาพี่
ใช่เนื้อหวานนะฮะ
คุณชาคริตครับและตอนนี้นะครับผมพาคุณชาคริตและคุณผู้ชมนะครับมาที่เมนูพิเศษนะครับของเชฟนะครับเชฟครับอันนี้ก็คือเนื้อนกกระจอกเทศที่เชฟโชว์ฉีกอกแล้วใส่น้ำตาลเพื่อ
ทำกระฉีกค่ะ
อ๋อทำหน้ากระฉีกนะครับวันนี้จะมีเมนูพิเศษเป็นอะไรครับ
ข้าวเหนียวโอนีแปะกล้วยหน้ากระฉีกค่ะ
โอ้โห
เข้าใจ
โอนีแปะกล้วยหน้ากระฉีก
แสดงว่าเธอไม่ได้เก่งด้านเดียวนะ
ครบเครื่องนะครบเครื่อง
มาก
ใช่นี่ขนมผักกาดป่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอด
เชฟกระทะเหล็ก
อันนี้ของฝั่งเชฟกระทะเหล็กครับ
เหลือเวลาอีก15 นาที
เหลืออีก15 นาทีเท่านั้นครับ อ๋อจะบอกว่าทางเชฟอ้อยนะครับผมเพิ่งได้ข่าวใหม่ล่าสุดมาคือแกเสร็จแล้วนะครับ4 เมนูรอเตรียมจัดอย่างเดียวตอนนี้ก็เลยไม่มีอะไรทำเลยเพิ่มให้อีกเมนูเป็น5ครับ
โอ้เอาสิ
โอ้เสร็จแล้วนะครับผมแกเร็วจริงๆนะฮะแล้วก็แรงดุดันอย่างที่ว่าเลยครับกลับมาทางเชฟกระทะเหล็กนะครับ
โอ้โห
ดูสีดูสีดูสี
โอ้ย
ดูน่ากินมาก
นี่ฮะใส่
แล้วก็โยนใส่
อะไรเอ่ย
ไอ้นี่เป็นเครื่องเทศจีนชนิดหนึ่งฮะ
ครับผม
คุณจะคิดครับตอนนี้นะครับเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับโอ้โหได้ทำการเฟรมเป้ไฟลุกทีเดียวนะครับในเมนูหมาล่ากับนายกระจอกนะครับที่เราเห็นนะครับเป็นขนมผักกาดนะครับแต่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าผัดกับซอส XO นะครับแปะฮะแล้วเขาก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งอีกด้วยนะครับ
โอ้โห
อยากจะให้ทีวีของคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีกลิ่นออกไปมาก
อ้าวตอนนี้มาทางเชฟผู้ท้าชิง
เตรียมจัดแล้วครับ
เรียมอย่างที่เธอบอกนะครับผม
แกเสร็จทั้ง5 จานแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับวันนี้นะเอเชียเจอกับเอเชียครับผมแล้วแถมเป็นแนวแบบดุดันทั้งคู่ด้วยตอนนี้ครับก็เอาเนื้อม้วนนะครับผมมาหั่นนะฮะ
ผมดูน้ำลายสอนี่ไม่รู้ทางบ้านจะน้ำลายสอไปกับผมหรือเปล่านะฮะแม่ดูน้ำ
ครับ
ฉ่ำนะ
มันฉ่ำมาออกมาข้างนอกเชฟกระทะเหล็กกลับมาแล้วครับ
กลับมากวนอะไรหนอ
นี่เหมือนน้ำมันพริกเผาใช่ไหม
ครับผมใส่ในไข่แดง
ไม่รู้เชฟกระทะเหล็กจะทำอะไรเหมือนกันนะครับเดาคาดเดาไม่ออก
คุณชาคริตครับในตอนนี้ครับเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับกำลังตีมายองเนสนั่นเองนะครับเขาใช้ไข่แดงผสมกับน้ำมันซอส XO นะครับเดี๋ยวจะปรุงด้วยเกลือกับน้ำตาลนะครับผมไปถามเชฟมาว่าจะรับประทานนะครับในเมนูไส้กรอกกระจอกเทศแล้วครับ
อ๋อมาราดไส้กรอก
ใช่เพราะมันจะได้เป็นรสแบบเอเชียไงครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วเป็นรสที่เขาต้องการให้มันเข้ากับไส้กรอก
ครับตอนนี้นะทางผู้ช่วยของเชฟผู้ท้าชิงนะครับก็เริ่มจัดจานแล้วสวยงามมากสีสัน
ไปจัดจานเลยครับ
โอ้โหมีใบมะกรูดทอดนะครับผมแล้วก็เป็น
ดูเขาทำดูเขาทำ
นี่โอ้โห โอ้เป็นเหมือนสวิเช่เลยนะครับ
ผมว่าจากประสบการณ์การทำอาหารที่บ้านท่านทูตอะค่ะทำให้เธอสามารถ create เมนูไปได้เรื่อยๆ
แปลกๆด้วย
จากสิ่งที่มีอยู่จากเวลาที่จำกัด
ใช่ครับ
ตอนนี้ทางเชฟกระทะเหล็กนะครับผมเริ่มจัดจานแล้ว
ค่อยๆวางถุงทองบรรจงวางถุงทอง
โอ้ยทันไหม
ครับ
เหลือเวลาอีก10 นาที
10 นาที วันนี้นะครับผมการแข่งขันนะเราก็ไม่ได้เกี่ยวกับสัญชาติอาหารนะครับจะเนรมิตอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้คงความอร่อยความสวยงามและชูวัตถุดิบหลักซึ่งก็คือนกกระจอกเทศให้ได้โดดเด่นที่สุดครับ
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้มาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับผมโอ้โห ดูสิครับเอาเนื้อนะฮะเนื้อบัวนะครับมาวางบนยำอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โหดูออกมาเป็นไงฮะไม่เป็นอาหารเอเชียเลย
คุณชาคิดครับที่เราเห็นนะครับเชฟผู้ท้าชิงกำลังตกแต่งจานนะครับที่เราเห็นเป็นซอสสีเขียวนั่นคือซอสมะเฟืองนะครับและตอนนี้นะครับผมขอทวนเมนูของเชฟผู้ท้าชิงทั้ง5เมนูครับนั่นคือวิหกเหินหาวเมนูที่2กาสาร้อยสายเมนูที่3หงร่อนล่ำสุลาเมนูที่4เวหาสถานโลกันและเมนูที่5ข้าวเหนียวโอนีแปะกล้วยหน้ากระฉีกไม่รู้เวลาเหลือจะมีเมนูที่6เพิ่มมาอีกหรือเปล่าไม่ทราบครับ
วันนี้ผมว่าโอ้น่ากินทั้งสองฝ่ายครับ
ใช่
นี่ทางด้านของเชฟกระทะเหล็กนะ
มาครับนี่ทางเชฟกระทะเหล็กนะมี red currant มาด้วยนะครับมีดอกไม้เหมือนกันนะครับโอ้โหวันนี้เขามาแบบอ่อนช้อยนะครับ
แล้วดูนี่ครับจานต่อไปเนี่ยนะครับลักษณะเหมือนกับแบบสีสันของมัน
ใช่โอ้โหเนี่ย
มันลอยอยู่กลางทะเลเลยนะ
เนี่ยครับทำให้เห็นนะครับผมว่าอาหารเอเชียนะครับผมหน้าตาไม่ได้เป็นอาหารเอเชียอีกต่อไปแล้ว
ไม่ได้เป็นรองอาหารฝรั่งเลยนะครับ
ใช่ครับผมแต่รสชาติที่ยังคงความเป็นเอเชียครบถ้วนแน่นอน
เหลือเวลาอีก5 นาที
5 นาที
ทันไหมครับ
เดี๋ยว
มาแล้วครับตอนนี้โอ้โหอะไรเอ่ยนี่หน้ากระฉีกครับ
เนื้อหวาน
เนื้อหวานของเรา
อุ้ยน่ากินสีน่ากินจังเลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผม
อุ้ยไอเดียมันเจิดมาก
ใช่ฮะ
ครับกลับมาทางเชฟกระทะเหล็กนะครับตอนนี้ตับนกกระจอกเทศก็วางลงไปแล้วโอ้โหแม่เชฟกระทะเหล็กมาแบบแนวเป็น French มากๆฝรั่งเศสมากๆวันนี้
เหลือเวลาอีก3 นาที
เหลืออีก3นาทีเท่านั้น
มาแล้ว
นี่ไง
ตุ๋นมาแล้ว
โอ้โหดู
ถ้วย
ซุป
น่ากินมากครับ
มาครับผมเชฟท้าชิงดอกบัวนะครับ
ไส้ลงไปแล้ว
ดูครับดูเขาวาดลวดลายครับโอ้โห
ศิลปะนี่แหละคือศิลปะครับ
ศิลปะ
เหมือนนี่ไงฮะเหมือนอันนี้ออกแนว Asian หน่อย Asian หน่อย Asian หน่อยมีบัวมี
เขาเรียกอะไรนะ
นี่มาเฟือง
มาอีกอะไรอีกเลยอ๋อมี dry ice ครับมีอะโวคาโดเผาเลยฮะ
อะโวคาโดไปจีเมื่อไหร่เนี่ย
วันนี้เมามันมาก
สุดยอดครับวันนี้
เหลือเวลาอีก1 นาที
1 นาที ตอนนี้มาทางผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กโอ้โหนี่ก็สวยครับ
อะไรเนี่ยสวยจัง
มีกรอบนะฮะไปทำเป็นเหมือนไข่เหมือนฝาไข่มุกกันนะครับ
โอเชฟป้อมนี่แกมาแต่ละครั้งนี่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเราทุกครั้งเลย
ใช่
เสร็จแล้วครับทางฝ่ายผู้ท้าชิง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับทางเชฟผู้ท้าชิง แล้วทำ5เมนูด้วย 5 เมนูด้วยนะครับผม โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่ามาข่มเชฟกระทะเหล็กของเราเลย
อ้าวแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขึ้นอยู่กับรสชาติและก็แรงสร้างสรรค์
ใช่ครับ
เหลือเวลาอีก15 วินาที
15 วินาทีครับ
เสร็จไหมเชฟป้อม
เหลือเวลาอีก10 วินาที
ครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หยุดครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ โอ้โห เชฟอ้อยครับ เชื่อแล้วครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมข่มเลยนะครับผมวันนี้บอกเลยว่าจะทำให้เชฟกระทะเหล็กคนที่โหดและดุดันของเราที่สุดเนี่ย พ่ายแพ้ไปจากผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาคนนี้มีอะไรอยากจะบอกกับทางเชฟป้อมไหมครับ
ถ้าวันนี้ชนะนะคะ ก็ต้องจำไว้ว่า ผู้หญิงอะค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดา
โอ้โห วันนี้เชฟป้อมรู้สึกถ่อมตนเหลือเกิน นะครับวันนี้เราเป็นนายกระจอก
ครับผม
วันนี้4 เมนูของเราเจอผมด้วย5 เมนูคิดว่าไง
ได้ครับ
ได้แน่นอนนะครับผมขอเสียงเชียร์หน่อยครับ อีกสักครู่เดียวนะครับผมวันนี้นะเราจะได้รู้ผลแล้วนะครับผมว่าจะเป็นหญิงหรือชายที่จะชนะกับการแข่งขันทำอาหารในแบบดุแรงเร็วและดุดันแบบนี้กับวันนี้เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยสักครู่เดียวครับ
และเชฟผู้ท้าชิงเชฟอ้อยก็ได้รังสรรค์อาหารออกมาทั้งหมด5 เมนูด้วยกันจานแรกกาสาร้อยสาย เนื้อนกกระจอกเทศส่วนน่องตุ๋นรวมเครื่องยาจีน11 ชนิดจนเนื้อนุ่มกลิ่นหอมฉีกเป็นเส้นเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปรสเลอถือเป็นเมนูเพื่อสุขภาพที่กลิ่นหอมหวนชวนให้ลิ้มลอง จานที่สองหงร่อนร่ำสุรา เนื้อนกกระจอกเทศหมักเครื่องเทศย่างจนสุกหอมสไลด์บางพันห่อด้วยผักนานาชนิดพร้อมซอส XO หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเสิร์ฟพร้อมสลัดผักเป็นเมนูที่ปรุงแต่งความอร่อยได้อย่างล้ำเลิศ จานที่3วิหกเหินหาว เนื้อส่วนอกนกกระจอกเทศหมักเครื่องเทศจนเข้าเนื้ออบจนสุกราดรสความอร่อยด้วยซอส XO เสิร์ฟบนอะโวคาโดย่างกลิ่นหอมถือเป็นการผสมผสานความอร่อยได้อย่างครบรส จานที่ 4 เวหาสถานโลกัน เครื่องเทศคลุกเคล้าเนื้อส่วนน่องนกกระจอกเทศอบจนสุกได้ที่หั่นเป็นชิ้นพอดีคำผัดกับซอสเซี่ยงไฮ้พริกไทยดำเสิร์ฟเคียงซอสมะเฟืองเป็นเมนูที่รังสรรค์ความอร่อยได้อย่างถึงใจ จานที่ 5 ข้าวเหนียวโอนีแปะกล้วยหน้ากระฉีก เนื้อนกกระจอกเทศส่วนอกตุ๋นจนเนื้อนุ่มฉีกเป็นเส้นผัดกับน้ำตาลเสิร์ฟเคียงข้าวเหนียวมูนและเผือกหวานรสกลมกล่อมเป็นเมนูของหวานที่ดัดแปลงจากของคาวได้อย่างล้ำเลิศ อันดับต่อไปเป็นอาหารจากเชฟกระทะเหล็กเชฟป้อมครับ จานแรกโฉมงามกับนายกระจอก เนื้อนกกระจอกเทศสับหยาบผัดกับเครื่องเทศนานาชนิดห่อด้วยแป้งปอเปี๊ยะทอดจนเหลืองกรอบเสิร์ฟเคียงเนื้อนกกระจอกเทศม้วนเห็ดเข็มทองเมื่อรับประทานจะสัมผัสได้ถึงรสชาติของนกกระจอกเทศอย่างแท้จริง จานที่ 2ไส้กรอกกระจอกเทศ เครื่องเทศนานาชนิดบดรวมเนื้อนกกระจอกเทศปรุงรสให้ได้ที่ยัดในไส้หมูซูวีจนสุกรมควันด้วยชามะลิกลิ่นหอมเสิร์ฟเคียงซอส XO รสเลิศเป็นเมนูที่ดัดแปลงความอร่อยได้อย่างครบรส จานที่ 3นายกระจอกคล้องมัจฉา เนื้อนกกระจอกเทศตุ๋นรวมสาหร่ายหอยไต่และเครื่องเทศนานาชนิดเติมความอร่อยด้วยกระเพาะปลาสดปรุงรสให้ได้ที่เมื่อรับประทานจะสัมผัสได้ถึงความอร่อยที่ยากจะอธิบาย จานที่ 4 มาล่านายกระจอก เครื่องเทศสไตล์เสฉวนคลุกเคล้าเนื้อนกกระจอกเทศปรุงรสจนเข้าเนื้อซูวีจนสุกแล้วจี่ในกระทะจนกลิ่นหอมเสิร์ฟเคียงขนมผักกาดผัดซอส XO เป็นเมนูที่รวมรสชาติความอร่อยได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมนูอาหารชั้นเลิศของเชฟท่านใดจะถูกปากคณะกรรมการได้มากกว่ากันและใครจะเป็นผู้ชนะบนเวทีการประชันฝีมือทางด้านอาหารวันนี้ติดตามช่วงหน้าครับ